ยินดีด้วยนางเอกช่องดังเรียนจบปริญญาโทที่สหรัฐแล้ว หลังเดินทางไปเรียนต่อปริญญาโทหลักสูตรบริหารธุรกิจสำหรับผู้ประกอบการที่บอสตันสหรัฐอเมริกาเมื่อปีที่แล้ว ล่าสุดมีข่าวดีเมื่อนางเอกสาวช่อง7เหม่เหมธัญวี ก็เรียนจบเป็นมหาบัณฑิตเรียบร้อยแล้ว โดยใช้เวลาเรียนเพียง1 ปีเท่านั้น ขอแสดงความยินดีกับเหม่เหมด้วยจ้า ทั้งสวยทั้งเก่งสุดยอด